มาให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มปรับสปริงเกอร์แบบไหน นะครับเห็นไหมระยะสูงไม่เกินนะครับแมลงปากดูดชนิดต่างๆ อย่างเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว หรือเพลี้ยจักจั่น นะครับและที่ยอดนิยมเลยในทุเรียนก็คือเพลี้ยไก่ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับนายหนุ่ยตะลุยสวน วันนี้ผมนะครับจะพามาดูสวนทุเรียนนะครับ อันนี้คือลูกค้าเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับผมจะมาบอกก็คือวิธีการ ตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็การเร่งใบหลัง หลังเก็บเกี่ยว นะครับ ครับหลังจากเราเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเราจะต้องอทำการปลดปล่อยสารหรือว่าปลดปล่อยปุ๋ยนะครับพวกที่ตกค้างนะครับอย่างบางคนใช้สารมาเราก็จะแนะนำเป็นเรื่องของการเร่งรากใหม่หรือใช้ฮิวมิกนะครับในการเร่งรากนะครับส่วนทางใบผมจะแนะนำใช้เป็นพวก แอนทราโคนนะครับหรือไม่ก็ใช้เป็นพวกฟังกูรานในการที่เราจะล้างต้นก่อน นะครับเพื่อกำจัดเชื้อราหรือสารตกค้างอะไรทั้งหลายที่มีอยู่ตามใบ นะครับแล้วต่อมานะครับเวลาเราหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วเมื่อมีการตัดแต่งกิ่ง นะครับผมแนะนำก็คือให้ใช้ตัว เกอร์มาพลัสบวกกับนูแท็กซูเปอร์เอ็นนะครับ และบวกกันกับพวก พวกแคลเซียมนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงพืชและภูมิต้านทานพืชไปในตัว นะครับ นะครับเวลาเวลาเรา ดึงใบออกมาใหม่เนาะบางทีมันจะมีเรื่องของ ศัตรูพืชนะครับที่เป็นเรื่องของพวกเพลี้ย นะครับแมลงปากดูดชนิดต่างๆอย่างเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาวหรือเพลี้ยจักจั่น นะครับและที่ยอดนิยมเลยในทุเรียนก็คือเพลี้ยไก่แจ้ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเข้าทำลายใบโดยตรง นะครับจะดูดน้ำเลี้ยงและทำให้ใบเกิดการเหลืองหรือเกิดการหยิกงอได้นะครับทำให้ใบไม่สมบูรณ์และอาจมีไวรัสตามเข้ามา ตัวนี้ผมจะแนะนำเป็นเรื่องของสตาร์เกิลนะครับหรือไม่ก็เป็นโบวาโดนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นนะครับทั่วต้นทั่วใบเลยนะครับ และเวลาฉีดนะครับแนะนำว่าให้ฉีดลง รอบโคนต้นด้วยนะครับซึ่งจะกันเรื่องของมดที่เป็นพาหะในการอาจจะเอาพวก เพลี้ยอ่อนหรือว่าเพลี้ยแป้งนะครับขึ้นไปข้างบนได้ที่ทำให้อ่าเป็นทำให้ใบเราเสียหายได้นะครับ ครับเรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับในช่วงของฤดูต่างๆนะครับ อย่างการให้ปุ๋ยนะครับในช่วงทำใบนะครับผมจะแนะนำเป็นสูตรพวกเสมอนะครับเป็นพวกอาจจะเป็น สิบห้า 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 นะครับหรือจะเป็นพวกสูตร สิบหก ก็ได้ หรือจะเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้เช่นกัน นะครับเพื่อช่วยในการกระตุ้นการสร้างใบแต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเรื่องของสูตรเสมอจะดีกว่านะครับเพื่อป้องกันเรื่องของการขาดพวกโพแทสเซียม หรือว่าพวกการสารอาหารไม่สมดุลนะครับเนื่องจากเข้าฝนมาไนโตรเจนอาจจะมากเกินไป นะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการให้น้ำนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ จากของต้นเนี่ยครับที่ผมจะให้ดู นะครับอันนี้คือ ตอนแรกนะครับสปริงเกอร์ของลูกค้าจะอยู่ชิดต้นแล้วก็มีระยะสูงประมาณสักห้าสิบเซนได้นะครับทำให้น้ำเนี่ยเวลาเราให้น้ำมันจะกัดเซาะต้นอย่างที่เราเห็น นะครับกัดเซาะทำให้เป็นเปลือกแบบนี้นะครับเราจะมีเชื้อราเข้าไปได้กิ่งจะเริ่มหักนะครับเริ่มทำมุมไม่ค่อยดีนะครับและทำเริ่มมีปัญหาเรื่องของเปลือกแตกนะครับและอาจจะมีเรื่องของเชื้อไฟทอปธอราเข้าไปได้ นะครับอย่างที่ผมบอกไปของคลิปก่อนหน้านี้เนาะ นะครับ อันนี้จะมาให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยเริ่มปรับสปริงเกอร์แบบไหน นะครับเห็นไหมระยะสูงไม่เกินสามสิบเซนนะครับห่างจากโคนต้นประมาณหนึ่งเมตร นะครับ ห่างจากโคนต้นประมาณนี้ นะครับหนึ่งเมตรนะเพื่อป้องกันเรื่องของน้ำที่อาจเวลาเราให้แรงดันหรืออะไรอาจจะสูงเกินไปจนมาเซาะข้างบน นะครับน้ำมันจะตกอยู่ควรจะอยู่สักประมาณนี้นะหรือรอบ ให้ถึงระยะรากของมันก็พอ นะครับ ครับวันนี้ก็จบไปกันแล้วนะครับกับทุเรียนหลังเก็บเกี่ยวนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดกดถ้าเกิดชอบนะครับฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับ หรือถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ Shopee Lazada หรือ TikTok นะครับหรือว่าจะดูช่องทางออนไลน์ของ TikTok ก็ได้เรามีร้านค้าอยู่นะครับที่เข้าไปดูได้ นะครับ ถ้าเกิดสนใจข้อมูลอะไรนะครับดูที่ใต้คลิปได้ข้างล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ